สวัสดีครับ วันนี้เราจะลองมาดูการปรับความชื้นในตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้นะครับแนวทางการปรับความชื้นนะครับวันนี้ผมบันทึกคลิปวิดีโอนี้วันที่สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เป็นหน้าหนาวนะครับ ความชื้นในอากาศค่อนข้างจะต่ำมาก นะฮะเราจะลองมาเพิ่มความชื้นในตู้ฟักไข่กันดู นะครับ ช่วงความชื้นที่ต้องการเนี่ยคือถ้าเป็นตอนกลางวันนะครับเราจะรักษาไว้ไม่ให้ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดเป็นช่วงความชื้นสูงสุดก็จะประมาณตีห้าหรือหกโมงเช้าเนี่ยนะครับ ก็พยายามรักษาไว้ให้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ นะครับตอนนี้ค่าที่อ่านได้ นะครับที่หน้าตู้นะฮะ ค่าความชื้นที่อ่านได้ตรงนี้ อ่าที่นี่นะครับ ประมาณ ประมาณสี่สิบนิดๆนะประมาณสี่สิบนิดๆนะครับสี่สิบนิดๆอ่าความชื้นขาดไปนะครับเราจะรักษาไว้ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับตรงนี้ช่วงนี้ ตอนนี้อยู่ที่สี่สิบเศษนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาเติมน้ำเพิ่มน้ำเข้าไปในตู้นะครับ ถาดน้ำของเรานะครับจะเป็นลักษณะของถาดน้ำแข็ง นะครับถาดน้ำแข็งอย่างนี้นะฮะประโยชน์ก็คือเราจะเพิ่มทีละช่อง ก็ได้ นะเพิ่มทีละสามช่องหกช่องเก้าช่องก็ได้ นะครับความชื้นมันจะเพิ่มขึ้นตามพื้นที่ผิว ของน้ำนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ตู้ดูนะครับเราจะเอา ถาด น้ำใส่ตู้นะครับแล้วก็ ลองลองเติมน้ำเข้าไปดู อ่า วางเข้าไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ ตัว ถาดพลิกไข่มันพลิกไปด้านหลังก่อนอ๋อเปิดมอเตอร์ก่อนนะครับอย่าลืมเปิดมอเตอร์ อ่า ที่ให้พลิกไปข้างหลังเนี่ยเพราะว่า เราจะได้มีบริเวณพื้นที่ตรงนี้ในการเติมน้ำง่ายๆนะครับ โอเคนะครับผมจะปิดมอเตอร์ไว้ก่อนนะครับเพื่อการทดลองของเรานะครับโอเคตอนนี้เรามีถาดใส่น้ำแต่ยังไม่ได้ใส่น้ำนะครับ ผมจะใส่ไว้ใน ตู้ฟักไข่ นะครับตราไก่แจ้ ผมจะเติมน้ำลงไปครับน้ำที่ผมเติมเนี่ยมันเป็นน้ำสี นะครับมันเป็นน้ำสี ท่านใช้อยู่ที่บ้านก็น้ำธรรมดาก็ได้ครับผมใช้น้ำสีเพื่อเห็นได้ชัดว่า เติมไปเป็นยังไง อ่าเติมไปอย่างนี้ครับหนึ่งช่อง สองช่องสามช่อง สี่ช่อง นะครับ หน้าหนาวครับ ความชื้นในอากาศต่ำมากเราก็เติมเยอะหน่อยก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดเป็นหน้าฝน บางพื้นที่นะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วย ถ้าเป็นทางภาคใต้ของเรานะฝนแปดแดดสี่เนี่ยนะครับความชื้นสูง บางครั้งอาจจะไม่ต้องเติม ดูที่ตัววัดความชื้น นะครับไฮโกรมิเตอร์นะครับโอเคผมเติมไปสี่ช่องละเอาสักแปดช่องแล้วกันลองดูมันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับเติมต่อนะครับ อ่ะช่องที่ห้า ช่องที่หก ช่องที่เจ็ดแล้วก็ช่องที่แปด โอเคเติมแค่นี้ก่อน นะครับและผมจะปิดตู้ทิ้งไว้สักครู่เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับว่าความชื้นจะได้ค่าเท่าไหร่ นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับดูนะครับความชื้นเราอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเศษเศษ สี่สิบสองก็ได้สี่สิบเฉยๆก็ได้นะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับมาดูครับอ้ออีกนิดนึงนะครับอย่าลืมถ้าความชื้นท่านขาดแสดงว่า ดูข้างบนด้วยนะครับ อ่าบนนี้นะครับ ความชื้นต่ำเหตุอีกเหตุหนึ่งหรือวิธีการปรับปรุงอีกตัวนึงก็คือ นะฮะ รูระบายอากาศ นะครับถ้าเปิดช่องขนาดนี้เนี่ยต่ำแน่นอนเราจะหรี่รูหรี่รูระบายอากาศ นะครับก็คือทำให้รูระบายอากาศมันแคบลง นะครับหรี่ไฟก็คือทำให้ความสว่างจ้าของไฟมันน้อยลงเพราะฉะนั้นหรี่รูระบายอากาศคำนี้เป็นภาษาไทยที่ค่อนข้างสับสนครับทำให้แคบครับ ความชื้นมันต่ำครับผมจะเพิ่มความชื้นผมจะหรี่เหลือแค่นี้ นะเหลือประมาณ เอ่อหนึ่งในห้า แล้วลองมาดูกันครับว่าความชื้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับสักครึ่งชั่วโมงกลับมาดูกันใหม่ เอาละครับหลังจากเติมน้ำไปแล้วทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเรามาดูกันความชื้นได้เท่าไหร่ นะครับตรงนี้ ขึ้นมา ไม่มาก นะครับแสดงความชื้นในอากาศที่มีอยู่ยังสูงนะครับผมผมจะเติมน้ำเข้าไปอีก นะครับเติมน้ำเข้าไปอีก เพื่อจะเพิ่มความชื้น ในตู้ฟักไข่นะครับ ตอนนี้เป็น ฤดูหนาวด้วยทำให้ ความชื้นขึ้นยากนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมเต็มเลยแล้วกัน นะจะลองเติมให้เต็มไปเลย แต่ต้องระวังนะครับหน้าฝน อย่าเติมเยอะนะครับ ความชื้นในอากาศสูงอยู่แล้วอาจจะทำให้ ความชื้นในตู้ฟักไข่สูงไปด้วยนะครับ อ่ะ ค่อยๆเติมนะครับ ระวังน้ำล้น นะ เอาละผมใช้น้ำสีนะครับจะเห็นได้ชัดว่าใส่น้ำไปแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งมาดูใหม่ครับ เอาละครับหลังจากที่เราเพิ่ม จำนวนเพิ่มปริมาณน้ำนะครับเพิ่มพื้นที่ผิวของน้ำในตู้ฟักไข่ ตราไก่แจ้นะครับ นะครับตอนนี้เต็มถาดเลยนะครับดูความชื้นที่ได้นะครับตรงนี้ นะฮะตอนนี้อยู่ที่ราวๆ ห้าสิบห้า นะห้าสิบห้านะครับก็ ถ้าเกิด ยังไงถ้าเรา ใส่เข้าไปขนาดนี้แล้วยังขึ้นไม่พอนะครับสำหรับหน้าหนาว นะครับอาอากาศ ภายนอกมีความชื้นต่ำมากสังเกตดูนะครับภายในตู้ยังมีพื้นที่ว่างๆอยู่ข้างๆหลอดไฟนะครับเอาใส่แก้วก็ได้นะครับวางยังได้อีกสี่แก้ว นะฮะ บริเวณข้างหลอดไฟนะครับยังวางได้มีพื้นที่วางอยู่นะครับเท่านี้ก็จะได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ นะครับที่เป็นแนวทางการ เพิ่มความชื้นให้กับตู้ฟักไข่นะครับ เอาน้ำใส่เข้าไปแล้ว แน่นะครับใส่ข้างๆหลอดไฟเนี่ยเข้าไปสี่ถ้วย นะนี่ผมไปเอาขวดขวดน้ำสิงมาตัดนะครับ ก็โอเคครับ handmade ดี ไอ วาย นะครับ do it yourself นะครับ อ่ะสี่ถ้วยใส่เข้าไปทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเกิดอะไรขึ้น ความชื้นอยู่ที่ประมาณหกสิบห้า อ่าหกสิบห้า พอหกสิบห้าปั๊บคราวนี้มีทางเลือกให้สองทางครับ หนึ่ง เอาน้ำออกสักถ้วยหนึ่ง นะที่เพิ่มไป สอง เปิด รูระบายอากาศให้มากขึ้น นะตอนนี้ผมเปิดรูระบายอากาศไว้ที่ประมาณ เนี่ยนะครับเห็นขอบตรงนี้นะ นี่นะครับขอบนี้นะ หนึ่งในห้า อ่าถ้าเราเปิดรูระบายอากาศ เพิ่มอีกสักนิดนึง นะครับ ความชื้นมันจะลงมาอยู่ที่หกสิบไหม ตอนนี้ประมาณหกสิบห้า นะครับเราจะลองเปิดรูระบายอากาศเพิ่มนิดนึงถ้าหากว่า เปิดประมาณนี้แล้วความชื้นลงมาอยู่ที่ หกสิบ ก็โอเค แต่ถ้าเกิดเปิดไว้ครึ่งหนึ่งแล้วความชื้นมาอยู่ที่หกสิบนะครับเราก็จะหรี่รูระบายอากาศกลับเข้าเหมือนเดิม เหลือมาหนึ่งในห้า นะครับแล้วเราก็จะ เอาถ้วยน้ำออกบ้าง นะเดี๋ยวลองออกสักสองถ้วยนะครับ อ่า เอาออกสักสองถ้วย นี่ครับเอาออกข้างในตอนนี้มีอยู่สี่ถ้วย แล้วก็หนึ่งถาดนะครับ ลองเอาออกสักสองถ้วย อ่า ดูซิว่า ความชื้นจะลงไหม อ่ะ เอาละครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่ เอาละครับ หลังจากที่ผมทิ้งไว้สักประมาณ ยี่สิบ นาที นะครับ เอา ถ้วยน้ำออกมาสองถ้วยนะครับ ข้างในก็จะเหลืออยู่สอง ด้านในสุดนะครับ เหลือนี่นะ บริเวณเดิมไม่มีแล้วเอาออกไปแล้วนะครับ มาดูความชื้นครับ ความชื้นที่เราปรับได้ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เป็นค่ากลางที่เราใช้กันนะครับ ก็ เป็นอันว่าจบวิธีการปรับ ความชื้นในตู้ฟักไข่นะครับ ถ้า น้ำมันพร่องไปกว่านี้ก็เติมเข้าไปนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงเปลี่ยนฤดูกาลก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ดูรักษาไว้แค่นี้ นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าฝนก็อาจจะต้องตรวจสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูว่าเพราะว่าความชื้นในหน้าฝนมันสูง แล้วก็มาดูความชื้นในตู้ฟักไข่ว่าเป็นยังไงนะครับ ที่นี่ตอนนี้ได้หกสิบแล้ว นะครับ